จุ๊บก่อนจุ๊บดีก่อนเร็วจุ๊บดีก่อนเร็ว เร็ว ไม่ต้องยกนะมาเร็วจุ๊บก่อนเร็ว ลึง ตีนะ มาเร็ว จุ๊บดีๆก่อน อ้อน อ้อนอ้อนอะไร จะอ้อนเอาอะไร อ้อนเอาอะไรฮะ
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดสดนะจ๊ะ เช้านี้อ้าวม้าหายไปไหนหมดนะ กิจกรรมยามเช้านะครับ และทุกๆวันนะครับของคนเลี้ยงม้าคือขี้ครับ ไอคนที่มองว่าอะไรนะ อุ้ยมีม้าแล้วเท่นะครับ มีม้าแล้วเท่รวยนะครับมีฐานะอะไรเงี้ยบางคนเขาคิดกันอย่างนั้นนะบางคน แต่ถ้าคนที่รักจริงๆเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกถ้าเลี้ยงแล้วนะ นี่นะครับ ชีวิตความเป็นจริงของคนเลี้ยงม้า นี่ครับ นี่ครับ ขี้ครับ เล่นขี้มากกว่าขี่ม้าอีกจริงไหมล่ะอ้าวถ้าจริงก็ กดไลค์หน่อยนะครับ กดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนด้วย นะครับ เนี่ยชีวิตจริงของคนเลี้ยงม้านะคือขี้นะครับ แล้วดูนะครับ ขี้เดียวไม่พอมีสองข้อกับสองขี้ นะครับขี้เยอะมากนะครับกินก็เก่งนะครับ เอาจริงๆอ่ะเวลาอยู่บนหลังม้าน่ะมันกี่ชั่วโมงนะครับแต่เวลาที่เก็บขี้อ่ะมันยาวนานกว่าเยอะเลยนะ <laughs> ถ่ายรูปเซลฟี่กันแป๊บๆนะครับแม่ เดี๋ยวนี้นะครับ เราจะมาพูดเรื่องของการ ใส่เหล็กปากให้กับมัจฉานะครับคลิปที่แล้วนะครับก็ลงไปเนี่ยก็คือ ขึ้นหลังมัจฉานะครับแล้วก็มัจฉาก็ยกหน้ากระโดดโลดเต้นนะครับ เป็นลิงเลยนะครับก็เดี๋ยวงวดนี้นะครับเดี๋ยวดูกันคลิปที่แล้วมัจฉายกหน้าแล้วก็หมุนตัวนะครับเพื่อที่จะ ให้ผมตกให้ผมลงนะครับนี่คืออาการของเขาเนื่องจากว่า พ่อเขาทำแบบนั้นได้นะพ่อเขาเป็นฟรีเชียนนะครับ เป็นแกเบรียลเดี๋ยวรูปให้ดูนะครับ และแม่เป็นม้าเทเลเบตนะครับเป็นม้าแข่ง ก็จะมีความผสมผสานกันแต่แม่ม้าตัวเนี้ยถ่ายลูกดีนะครับหน้าตาออกมาคล้ายฟรีเชียนซะเยอะนะครับหน้าตาไม่เหมือนแม่เลย นะครับ มัจฉาจะหน้าไม่เหมือนแม่นู่นนอนกิ้งอยู่นู่นละไอ้ขวัญ อาบน้ำเสร็จก็กิ้งกับขี้นะครับอันนี้มีหญ้าสวยๆก็ไปกิ้งกับหญ้านะครับ ก็นิสัยอย่างเงี้ยนะครับใครเลี้ยงม้าจะเข้าใจหัวอกดีนะครับว่า อาบน้ำม้าแล้วนะครับถ้าตัวยังไม่แห้งพอหรือหมาดเนี่ยไม่ควรที่จะปล่อยม้าออกข้างนอก <laughs> เพราะเดี๋ยวมันจะไปกิ้งโคลนบ้างอะไรบ้างนะครับนู่นๆวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นู่นนะ ชอบนะครับ ชอบไปอยู่โซนนู้นเพราะว่าโซนนู้นจะไม่ค่อยมีแมงดูดเลือดสักเท่าไหร่นะครับ แต่โซนนี้มันจะมีนี่นะครับมูลนะครับ ถ้าอยู่ใกล้คอกม้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมแปลสภาพของขี้ม้าโดยการที่เอาไปใส่ในแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ถ้าใครกดติดตามเนี่ยก็จะได้ดูหลายๆอย่างนะครับ มีการปลูกหญ้าแพงโกล่าให้ม้าด้วยนะครับ โอเค ว่าแล้วนะครับ ผมเก็บขี้ม้าก่อนแล้วกัน <laughs> นี่นะครับ ใครที่ถามผมมานะครับ ว่าปล่อยม้าออกไปอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ม้าไม่ออกถนนเหรอ ไม่วิ่งขึ้นถนนเหรอนะครับ ม้าฝูงนี้ไม่ขึ้นนะครับ นอกจากจะประชดผม เรื่องจริงนะ มันประชดจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าปล่อยออกจากคอกปุ๊บใช่ไหม แล้วก็รีบไปไล่มันกลับมาฝั่งนี้นะครับ บางทีไปตรงนู้นเนี่ย แล้วเรารีบไล่หรืออะไรเงี้ยครับ มันมีประชดนะครับ มันมีประชดจริงๆ มันจะวิ่งออกข้างหน้านะครับ แล้วก็วิ่งวิ่งล้อแล้วเข้าหน้าบ้าน อันนี้คือเวลาปล่อยเนี่ย ก็เลยรู้กันว่า โอเค เธอเดินกินของเธอไป ฉันจะไม่ต้อนเธอ แต่ถ้าเบื่อนะครับ เดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวผมเรียกนะครับว่ามามามาเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่าม้าจะกลับมาจริงไหม ตอนนี้ยังอยู่ขอบสนามนู่นอยู่นะครับ นี่คือเหล็กปากแข็งนะครับ มันก็จะมีเหล็กปากแข็ง เหล็กปากอ่อนนะครับ ปากแข็งจะทำหน้าที่กระทุ้งนะครับ นี่นะครับ จะกระทุ้งอย่างนี้นะครับ กระทุ้งเพดานปากบนม้า เวลาม้าดื้อๆนะครับ พวกม้าตัวผู้นะครับ หรือว่าม้าที่เราไม่เคยฝึกอย่างเงี้ย มันก็จะกระทุ้งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอเนี่ยก็คือจะทำให้ม้าเจ็บนะครับ ถ้าตึงเกินไปหรืออะไรแต่ควรใช้สำหรับม้าที่ดื้อนะครับ ถ้าม้าไม่ดื้อก็เขาก็จะค่อยๆใช้จากตัวนี้นะครับ ลดลงมา ใครที่รู้แล้วนะครับ ก็ฟัง <laughs> ไม่ต้องอะไรนะครับ ใครที่ไม่รู้ก็เป็นความรู้ไปนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแน่ๆ นี่ อันนี้เอาไหมมัจฉาไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ มัจฉาไม่ได้ดื้อขนาดนั้นนะครับ แต่ตอนที่ขี่แม่ของมัจฉาเนี่ย เจ้าขวัญนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวแรก เพราะว่าเจ้าขวัญค่อนข้างที่จะเป็นม้าที่ไม่ได้ขี่มานานนะครับ แล้วก็เป็นม้าแข่งค่อนข้างที่จะมีความเร็วเยอะ เหงื่อออกหน่อยนึงเนี่ย เขาจะไม่ค่อยฟังคำสั่งละ จะไปตามใจเขาจะวิ่งอย่างเดียวนะครับ จะให้มานั่ง จะให้มาขี่แบบวนซ้ายวนขวานี่ขวัญไม่ยอมฟังนะครับ
นี่คือเหล็กปากอ่อนนะครับ
นี่นะครับ ก็จะใช้ฝึกสำหรับม้าที่ฝึกไปแล้วนะครับ ไม่ดื้อนะครับ กับเหล็กปากใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีหลายสวดทรงหลายดีไซน์นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะใช้ดีไซน์ไหนนะครับ มาว่ากันแล้วนะครับ ตัวเนี้ยมีประโยชน์ยังไง ถ้าฝึกตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ใส่เหล็กปากเสร็จเนี่ย ม้าอย่างมัจฉานะครับ อย่างลูกม้าเงี้ย ที่เริ่มฝึกใหม่เนี่ย พอเริ่มฝึกปุ๊บนะครับ ก็จะเริ่มรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร การจูงนะครับ ก็จะเดินตามเราได้เร็วขึ้น ได้ง่ายขึ้น จะไม่ฝืน จะไม่ดื้อนะครับ จะไม่กระชาก เพราะบางทีกระชากเนี่ยเราเจ็บมือนะ เวลาเชือกบาดมือนะครับ เวลาลูดแรงๆนะครับ ก็มันจะมีหมดด้วยความที่ดูตัวเขานะครับ ใหญ่ไหมนะครับ ดูดูตัวเขานะครับ นี่นะครับ อ่า ตัวขนาดนี้นะครับ แล้วถามว่าถ้ามันมีปฏิกิริยากับเรานะครับ หรือทำร้ายเนี่ย ค่อนข้างที่จะก็เจ็บไม่เบาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ครับคือสิ่งสำคัญที่ควรที่จะฝึกใช้เหล็กปากนะครับ ให้เขารู้ แล้วก็จากเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่นะครับเขาจะยังขี้ขี้เล่นนะครับ เขาจะยังขี้เล่นขี้ซนอยู่ ก็คือจะต้องฝึกให้รู้เรื่องนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เวลาเกิดเหตุฉุกละหุกนะครับ ดึงหรืออะไรเนี่ย มันจะไม่ฟังเรา แต่ตอนนี้มันกำลังสบายอยู่ เพราะมันเอาคางพาดไหล่ผมอยู่ นี่สบายไปไหมมัจฉา ฮะ ดู ดูดิ เอาคางมาพาดไหล่สบายเลย แล้วเวลาทำเล็บม้านะครับ เวลาทำเล็บกันมัจฉาก็จะชอบเอาคางมาพาดนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าม้าหลายๆตัวนะครับ ก็คงจะเป็นเหมือนกัน มา เราลองมาใส่เหล็กปากมัจฉาดูนะครับ มามัจฉามา นี่นะครับ มันก็จะพลุงพลังหน่อยแล้วกัน เพราะสายมันระโยงระยางนะครับ มานี่มา ดีๆดีๆไม่มีอะไรเลย เนี่ย อ๋อ หลักๆนะครับ จุกก่อน จุกตาด้วย ลองใส่เหล็กปากสิมาใส่เหล็กปากก่อน อ่าอ่าใส่เหล็กปาก นี่นะครับ ใส่เหล็กปากก่อน อ้าปาก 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 อ่ายอมใส่นะครับ อันนี้คือยอมใส่นะครับ ดูนะ เข้าไปแล้วนะครับ ยอมใส่นะ เอาออกก่อนนะครับ อ่า ออกนะ ใส่ใหม่นะครับ ใส่ใหม่นะ อันนี้นะครับ นี่นะครับ เอาใส่ปาก เอาใส่ก่อน เร็วๆ เข้าปากก่อน อ้าว ใส่เข้าไป ปุ๊บ นะครับ อันนี้คือการใส่เหล็กปากให้เห็นแล้วนะว่ามัจฉายอมให้เหล็กปากเข้าปากนะครับ แต่เป็นวิธีการใส่ที่ยังไม่ถูกต้อง เพราะว่าความจริงแล้วต้องคล้องตัวนี้แล้วก็เข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากจะแค่ให้เห็นว่าเขาเนี่ยยอมรับเหล็กปากไหมนะครับ อ่า อันนี้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละขั้นเราจะค่อยๆฝึกเขาให้เขายอมรับด้วยความที่เขาเชื่อว่ามันไม่มีอันตรายกับเรานะครับ
ตอนนะครับ
แล้วก็เขาเป็นลูกเรา เขาเป็นสัตว์เลี้ยงเรา เขาค่อยๆเรียนรู้ไป แล้วทีนี้สิ่งที่ได้เนี่ยนอกจากเหนือจากการบังคับก็คือเขาจะเคยชินนะครับ แล้วเขาจะไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบใดๆทั้งสิ้นต่อให้นานแค่ไหน เขาก็จะยังยอมรับเหล็กปากเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่าฝึกวันนี้พรุ่งนี้เดือนหนึ่งพอเลยเวลาไปนะครับ ไม่ยอมแล้ว อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่านั่นคือการฝึกด้วยการบังคับนะครับ มันจะมีอยู่นะครับ คนพวกนี้นะครับ จะมีอยู่ฝึกม้าด้วยการบังคับ พอส่งคืนเจ้าของนะครับม้ากลับคืนสภาพก้าวร้าวเหมือนเดิมไม่ยอมเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังนำเสนออยู่เนี่ยมันเป็นการฝึกที่ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช้วิธีการ บังคับให้เขายอมนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะยอมคนแค่คนเดียวคือไอ้คนที่บังคับและตีเขา แล้วถามว่ามีโอกาสเขาทำร้ายคนคนนั้นไหมทำร้ายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรานะครับฝึกเขาไปเรื่อยๆนะครับให้เขายอมรับแล้วก็ให้เขา เชื่อว่านี่คือสิ่งที่เราให้เขาทำ นะครับว่าเรารักเขาเราไม่ได้แบบ ทำร้ายเขาไม่ได้ให้เขายอมรับเพราะว่าเขากลัวเราแต่ให้เขายอมรับเพราะว่าความเคยชินนะครับค่อยๆให้เขาชินไปอ่ะลองอีกทีนะครับ นี่นะครับผมจะใช้เหล็กปากเข้าไป อ่ะมานี่นี่ก่อนอ่ะอยู่เฉยๆก่อน อ่ะอ้าปาก อ้าปาก อ้าปาก นี่นะครับ อ้าปากก่อน อ้าปาก อ้าปากก่อนเร็วเดี๋ยวดีจุ๊บให้ดีจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเออ จุ๊บจมูกด้วยเออมาใส่เหล็กปากก่อน เร็วๆไม่ดื้อไม่ดื้อ อ่ะใส่เหล็กปากก่อน อ่ะใส่เหล็กปากใส่เล่นๆเฉยๆดีไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ดียังไม่ได้ขี่ฟังฉาเลยอ่ะใส่เหล็กปากก่อน เร็ว อ่ะใส่ อ่ะ อ่ะปาก อ่ะปากนี่เข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เข้าไปแล้ว นี่นะครับ เข้าไปแล้ว แล้วเราก็จะเอาออกนะครับนี่นะ เอาออกอ่านะครับ ก็คือฝึกเล่นอยู่แบบเนี้ยนะครับบ่อยๆแต่ถามว่า ฝึกง่ายไหม อันนี้ที่ตบไปนี่ไม่ได้ตบม้านะตบไอตัวดูดเลือดนะครับ โชคดีอย่างเดียวว่าที่ Maesot เนี่ย มันไม่มีโรคติดต่อที่ตอนนี้ที่เป็นกันอยู่นะครับก็คือเพราะว่าพอเป็นเรื่องปุ๊บก็ไม่มีใครนำม้าเข้ามาขายใน Maesot นะครับหรือเอาออกไปก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราอยู่บ้านนอกเราอยู่ไกลแล้ว โรคยังไม่มาถึงนะครับก็โชคดีไป ไม่งั้นก็ผมก็คงน้ำตาเล็ดเหมือนกันแหละเพราะว่ามัจฉานี่ผมทำคลอดเองนะครับฝึกเองเลี้ยงเอง นะครับ ว่าแล้วนะครับก็คือ เหล็กปากเนี้ยเห็นที่ผมใส่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยใช่ไหมสำหรับม้าใหม่นะครับแต่ความจริงแล้วนะครับมันไม่ได้ง่าย ผมฝึกมัจฉานะครับตั้งแต่ตัวเท่าก้านพลูนะครับเล็กกว่าก้านพลูเกิดมาก็จะเริ่มเล่นกันแล้วนะครับเอานิ้วแหย่ปากนะครับเอานิ้วแหย่ปากสอดปากให้เขาคุ้นชินกันนี่นะครับ เล่นเล่นหน่อย นี่นะครับนิ้วหายเข้าไปแล้วนะ นี่นะครับ นิ้วหายเข้าไปแล้วนะอยู่ในปากนะ นี่นะครับ แล้วเขาอยู่นานด้วยเห็นไหม อ่าเขาอยู่นานด้วยนะ นี่นะครับผมจะเอานิ้วแหย่เข้าไปแล้วก็เล่นกับลิ้นมัจฉา บางทีมัจฉาจะทำท่าแบบเหมือนจะงับเหมือนจะอะไรเงี้ยผมก็นิ้วสอดเข้าไปเลยให้เขารู้ว่า เนี่ยคือฉันไม่ได้กลัวเธอแล้วก็เธอก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น พอเขาทำอย่างนั้นปุ๊บเรานิ้วสอดมันก็จะอารมณ์จิตวิทยาประมาณว่า ไม่กลัวกูเลยเหรอเออประมาณนั้นไม่กลัวกูเลยเหรอคือแบบกูขู่ขนาดนี้ไม่กลัวกูเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงแล้วเขาก็จะเข้าใจนะครับแต่สัตว์เหล่านี้ยิ่งโตนะครับเขาก็จะแสดงปฏิกิริยาทางจิตวิทยาขึ้นเรื่อยๆก็คือจะมีความดื้อขึ้นทีละ step step นะครับเวลาเขาสูงขึ้นเขาจะดื้อทีละ step step ถ้าใครไม่สังเกตก็ไม่รู้นะครับถ้าจะมานับแค่ว่าอายุปีสองปีสามปี มันไม่ใช่ครับแต่ถ้าใครเลี้ยงเหมือนผมนะครับแล้วก็เลี้ยงตั้งแต่แรกคลอดเลยเนี่ย นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะดื้อขึ้นทีละ step ต่อให้เราฝึกนะครับต่อให้เราฝึกยังไงก็ช่างเขาจะค่อยๆดื้อขึ้นทีละ step จากที่ไม่เคยดื้อก็จะดื้ออันนี้ไม่เคยลองก็ลองอย่างมัจฉานะครับผมมัดกันอย่างเงี้ยเขาดึงไม่ได้กับคอกในคอก นะครับเนี่ยดึงไม่ได้เขาก็จะหยุดเห็นไหมเขาจะรู้นะครับแต่พอผมออกจากนี่ด้วยความที่มันฉลาดพ่อมันฉลาดนะครับแกเบี้ยว พอผมเอาไปมัดกับเสาข้างนอกมันก็ดึงเสาเอียงเลยอ่ะประมาณว่าคอกอ่ะฉันเอาไม่อยู่แต่ถ้าที่อื่นฉันลองดึงบ้างเผื่อฉันจะเอาอยู่นะครับมันลองของทุกที่นะครับไอ้มัจฉาเนี่ย มันเป็นม้าที่ฉลาดนะครับ ใช่ไหมฉลาดไหม ฉลาดไหม มัจฉาฉลาดไหม มาดิตีตีให้ มัจฉาฉลาดไหมจุ๊บก่อนจุ๊บดีก่อน จุ๊บก่อน ก้มก้มก้มก่อน เนี่ยครับก้มก่อน ปล่อยมือแล้วนะก้มก่อนก้ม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 ก่อน ก้มเก่งมากเก่งมากเก่งมาก แต่คนอื่นนะครับที่เขาฝึกม้าเก่งเก่งๆนะครับเขาใช้เวลาในการฝึกอ่ะแล้วการอยู่กับม้าให้เขาค่อนข้างที่จะมีเวลาแล้วก็เยอะกว่าผมเยอะนะครับผมไม่ได้เก่งนะแต่ผมก็ดูจากคนเก่งๆเหล่านั้นนะครับแล้วก็เอามาฝึกม้าเอามาพัฒนานะครับแต่ด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยผมรักม้าอยู่แล้วตั้งแต่เด็กนะครับเป็นทุนเดิมก็เลยจะคุกคีกันอย่างนี้นะครับแล้วใครที่ดูคลิปผมหลายๆคลิปในช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับก็จะเห็นว่าผมจะมีม้ามีหมามีแมวมั่วอยู่ด้วยกันทุกครั้งนะครับเวลาถ่ายคลิปเนี่ยจะมีบ่อยๆมาว่าแล้วเราลองอีกทีนึงเดี๋ยวจะ จบคลิปนี้แล้วครับการใส่เหล็กปากมัจฉาแต่ตอนนี้ขี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มัจฉาไปวิ่งแล้วไม่รู้ไปเหยียบหินหรือเปล่านะครับตอนนี้เจ็บขาข้างนี้อยู่นะ ขาข้างซ้ายนะสายซ้ายหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเดินแล้วกระเพกอยู่นะครับ ก็เลยวันนี้จะไม่ขี่เขานะครับเป็นการ ไม่ควรนะครับเดี๋ยวจะอักเสบเข้าไปใหญ่ มาขออีกทีนึง นะ ดีจะพอแล้วดีจะไม่ไม่มัดมัจฉาแล้วให้มัจฉาเดินแล้วนะโอเคไหม ดูนะครับ ถ้าเป็นม้าที่ไม่ได้ฝึกเองนะครับเอามือไว้เงี้ยมันกัดแขนไปแล้วล่ะนี่นะครับแต่ถามว่านะครับม้าที่ไม่ได้ฝึกเองไม่ได้อยู่ในคอกไม่ได้เกิดในคอกเงี้ยผมเคยไปฝึกไหมเคยนะครับแล้วเป็นม้าพม่านะครับแล้วก็เป็นลูกของสคริปนะครับสคริปมองเท่งไปแล้ว แล้วถามว่าเฮี้ยนไหมโคตรเฮี้ยนเลยครับ แล้วถามว่าสคริปถ่ายรูปดีไหมดีมากครับเรื่อง ไอ คิว เรื่อง sense ต่างๆครับดีมากก็คือ สามารถวิ่งลอดช่องกระโดดลอดช่องอ่ะแค่เขากะไว้ครับเขาโดดได้เลยมีไม้สองอันกั้นนะครับโดดลอดฟู่เลยนะครับเจ้านั้นตาแหวนเหมือนสคริปต์ด้วยและทีเนี้ยตั้งแต่แบบใส่เหล็กปากไม่ได้นะครับก็มีการอ่าสำหรับม้าตัวไหนที่เราซื้อมาใหม่นะครับแล้วก็ใส่เหล็กปากไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวจะปล่อยละใส่ก่อนเดี๋ยวพูดต่อนะครับสำหรับม้าตัวไหนที่ใส่เหล็กปากไม่ได้ก็ให้เอาอาหารนะครับค่อยๆให้ให้เขากินด้วยมือนะครับแต่แบมือให้เขากินเขาจะงับเราไม่ได้พอให้กินเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจากที่มันไม่ยอมจากที่มันดื้อกับเราเนี่ยให้กินเรื่อยๆให้กินกับมือนะอย่าให้กินกับภาชนะนะถ้าคุณให้กินกับภาชนะเขาจะถือว่าคุณป๊อตนะครับคุณปอดนะครับคุณก็เอามือให้ไปแต่อย่าอย่างนี้นะครับอย่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลามันงับเนี่ยฟันมันจะกัดเราไม่ได้นะครับแบอย่างนี้นะให้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้มันจนชินนะครับพอชินปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มเล่นปากเขานะครับค่อยๆเอานิ้วสอดเข้าไปแล้วก็ออกสอดเข้าไปแล้วก็ออกก็ลูบเขาจุ๊บเขานะครับแต่ผมอะชอบเอาจูบแลกใจนะครับก็จุ๊บไปจุ๊บไปนะครับจนเริ่มสนิทกันกับไอ้เจ้าด่างนะครับเดี๋ยวมีรูปเจ้าด่างให้ดูนะครับไอ้นั้นอันนั้นก็ตัวโปรดผมเพราะมันเฮี้ยนมากนะมันมันดื้อมันยกหน้านะครับดีดหลังสารพัดเลยครับตอนฝึกกันใหม่ๆนะครับก็ก็เฮี้ยนเอาเรื่องครับเนี่ยอ่าตีให้ตีให้ตีให้อันนี้คือแบบฟ้องนะครับบอกว่าอยู่ตรงนี้ตีให้หน่อยนะครับมัจฉาจะเป็นแบบนี้บางทีเวลาอาบน้ำจี้นี่ฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของมัจฉาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับอืมเสร็จปุ๊บก็นะครับพอฝึกอย่างนั้นได้ปุ๊บเนี่ยมัอ่าเจ้าด่างเนี่ยก็เริ่มยอมรับนะครับยอมรับก็ขึ้นหลังขึ้นหลังก็ยกหน้าครับยกหน้าแล้วทีเนี้ยมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผมไม่ได้ฝึกเขาแบบโหดนะครับแต่พอคนอื่นขึ้นมันยกทิ้งหมดนะครับแล้วก็จะมีพี่ชายออกมาอีกตัวนึงนะครับเป็นม้าพม่าไอ้นั่นนี่ทุกคนนะครับใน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 ไร่เขาเนี่ยเขาบอกว่าม้าตัวนี้ไม่ดีนะครับนิสัยไม่ดีซึ่งเชื่อไหมผมเอาอาหารให้กับมือนะครับจากแรกๆมันก็แบบทำท่าฮึบฮึดฮัดฮึดฮัดใส่ผมแล้วก็พออาหารให้นะครับผมให้สมมุติว่าให้จุดนี้นะครับพอผมเดินมาให้ตัวอื่นเสร็จให้ด่างเสร็จให้น้องมันเสร็จนะครับมันผมเดินกลับมาเนี่ยมันเดินวนแล้วมาอยู่ที่เดิมนะครับแล้วผมก็ให้อาหารอีกสมองเขาจำนะครับไม่ใช่ไม่จำนะครับสัตว์แล้วพอพม่าเนี่ยไปตีเขานะครับไปตีเขาเชื่อไหมพอได้โอกาสนะครับมันงับเลยนะครับแล้วม้างับเนี่ยคุณดูตัวม้านะครับแล้วคุณดูคลิปหลายๆคลิปนะที่มันกัดคนอ่ะมันช้ำแล้วก็ระบมบางคนแขนหักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกรุณาอย่าใช้ความรุนแรงกับสัตว์เหล่านี้นะครับมันมีสมองมีหัวใจและที่สำคัญมันเอาคืนเป็นนะมันเอาคืนเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยในการฝึกนะครับควรที่จะค่อยๆฝึกค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับฝึกด้วยความรักเอาเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลามันเอาคืนนะครับคุณเดี้ยงนะครับ อ่ะจุ๊บก่อน ไปดีปล่อยละ อ่ะ ดีจะไม่ให้มัจฉาอันนี้ละ มา ไม่ได้ตีเก็บสายเฉยเอ้า ใส่สายดีๆ อ่ะ ใส่เหล็กปากก่อน อาปาก อาปากก็เห็นลิ้นไก่ อันนี้เขาไม่ยอมนะครับไม่ยอมแต่เขาไม่ไม่ไม่ยกหน้าไม่หนีก็ใส่เข้าไปเลยเพื่อให้เขาชินนะครับเห็นไหมเข้าไปแล้วเห็นไหมครับ ใส่เหล็กปากนี่นะครับ เก่งมากเลยลูกสาวดีเนาะ เก่งเก่งที่สุดเลยเก่งอ่ะเอาออกนะเดี๋ยวออกนะ อ่ะเอาออกอ่ะขายดิเก่งที่สุดเลยอืมเก่ง ไป เดี๋ยวดีปล่อยละเสร็จละ จุ๊บก่อนจุ๊บดีก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ไปเรียกมาได้ไงวะโอเคนะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะจ๊ะแล้วดูได้ตาม playlist นะครับที่ผมเอาใส่ไว้นะครับดำน้ำยิงปลาตกปลานะครับแล้วมีป่วนไขมันด้วยนะตอนนี้ผมกำลังต้องรีบลดน้ำหนักเพื่อจะฝึกมัจฉานะครับขี่มัจฉาก็ฝากกดติดตามแล้วก็ดูตาม playlist นะครับดูจากอาการนะครับตอนนี้มันสะบัดหางกันน่าดูเลยคือแมงลุมดูดเลือดอยู่นะครับ เป็นพวกอ่าเหมือนแมงวันนะครับไอเหลือบตัวนั้นอะ แล้วดูสะบัดหางนะครับปัดกันน่าดูนะครับแต่ที่ยังไม่มาเพราะว่าพ่อมันเรียก มันก็เลยดึงเกมนะครับ อ่าแต่ยกหน้ามามองหันหน้ามามองนะครับ เวลาเรียกนะครับ แต่ทีเนี้ย ต้องการดึงเกมอย่างเดียวคือให้พ่อมันอะไปใกล้ๆแล้วมันจะวิ่งสวน มาเร็วมา มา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  มาเร็ว เอางี้อยากเชื่อเชื่อไม่เชื่อว่าผมเข้าไปใกล้แล้วมันจะวิ่งกลับมา อยากเห็นไหมว่าการ การกวนตีนการแกล้งกันม้าระหว่างม้าคนมันเป็นยังไง อ่าแต่ถ้าจะดื้อแพ่งผมก็จะยืนอยู่ตรงนี้เหมือนที่มันดื้ออยู่ แต่ตอนนี้มันรำคาญแล้วแหละเพราะว่าแมงแมงกวนนะครับดูการสะบัดหางนะครับสะบัดไม่หยุดนะครับ มาเร็วมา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  ดูดูมันค่อยๆขยับนะครับแต่มันไม่ยอมมาปะ ว่าแล้วลองไปดูดิมันจะวิ่งสวนไหม อย่างนี้แล้วดูมันดื้อแพ่งนะครับ ก็มันมึนกว่ามาแล้วมาแล้วไม่ต้องไม่ต้องแล้ว มาเร็วมา มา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  เห็นไหม มันมึนนะครับแมงกวนแล้วมันยกหน้ามามองนะหลายครั้งต่อหลายครั้งนะ แต่ทีเนี้ย <laughs> ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยใครมึนกว่านะครับ เล่นี่คือจิตวิทยาครับ นี่นี่คือจิตวิทยา มาทำไม มาทำไมฮะ ฮะมาทำไม <laughs> เรียกตั้งนาน ฮะ เล่นเกมกับดี อ้าว ว่าไงด้อง อันนี้โครงสร้างเขาใหญ่นะครับ เนื้อน่าจะเริ่มขึ้นแล้วครับดูจากเนื้อตัวเนี่ยเพิ่งถ่ายพยาธิไปด้วยนะครับไปเข้าคอกเลย ไปเลย นี่เข้าคอกไปแล้วนะครับ มัจฉาเนี่ยอาจจะสวนออกมาอยู่นะครับแต่ขวัญเนี่ยไม่ค่อยสวนละ เพราะว่ารำคาญแมงนะครับ อ่าการผูเข้าคอกไปแล้วนะครับอยู่นู่นกินน้ำอยู่ นี่นะครับ ก็รู้ว่าข้อใครข้อใครนะ ต้องใช้จิตวิทยากดดันกันมันก็อยากกลับมานานแล้วแหละมันจะก้มมามองนะครับก้มมองหน้าก้มมองหน้าใช่ไหมจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน โอเค ดื้ออะ กันหูจุ๊บดีก่อน กันหูจุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บอืมเก่ง